แพรวีย่า Channel รีวิวของแคมปิ้ง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะมารีวิวที่นอน Bestway ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปรีวิวในสถานที่แคมปิ้งจริงๆเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเท้าความไปก่อนว่าก่อนที่จะมาใช้ Bestway เนี่ย ใช้ที่นอนแบบไหนมาแล้วบ้าง แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยแพรใช้ แผ่นโฟมรองนอนของสนามเดินป่า หนา 20 มิล กว้าง 70 เซน ยาว 200 เซน ซื้อที่ร้าน outdoor แถวแถวอารี ราคาเนี่ยจำเป็นตัวเลขที่แน่ชัดไม่ได้ แต่น่าจะประมาณ 700 กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะ พอซื้อมาแล้วเนี่ยก็ไปออกทริปที่สวนไควะ สวนไควะมันจะเป็นพื้นหญ้าเนาะ แต่ว่าพอลองนอนอันเนี้ยแล้วอ่ะ มันแข็งแล้วมันก็รู้สึกเจ็บหลังก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะเหมาะกับเรานะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่า อยากได้ที่นอนที่มันนิ่มกว่านี้ ก็เลยอ่ะไป search ใน Shopee ดู เจอ topper ขนห่านหนานุ่ม นอนสบาย 6 ฟุต แล้วคือดูในรูปอะมันแบบหนามากอะก็เลยคิดว่าเอ้ยอย่างเงี้ยยังไงนุ่มแน่ๆ 499 บาทด้วย คือลดราคามาอย่างถูกเลย ก็เลยจัดมาหนึ่ง พอได้มาแล้วเนี่ย คือมันก็ดูฟูนะคะ แต่พอเวลาที่เราไป ลองปูจริงๆอะทริปนั้นอะไปที่กินไอดินที่นครนายก มันก็จะเป็นพื้นดินอะเนาะ แล้วพอเรานอนไปด้วยความที่ขนห่านอะมันไม่ได้แบบอัดแน่นกันนะคะ มันก็จะยังมีสเปซอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเรานอนไปอะมันก็จะแบบยวบลงมาทำให้เราใกล้จะติดกับพื้นดินเลยอะตื่นมาก็คือปวดหลังเหมือนเดิม ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน คราวนี้ลองไปดูในรีวิว เขาบอกว่า intex ก็ดี ก็เลยไปดูใน Shopee เจอ intex รุ่นดูลาบีมรุ่นใหม่ในสมัยนั้นเป็นรุ่นใหม่ 6 ฟุต 700 กว่าบาท ก็เลยจัดมา อันนี้น่าจะตอบโจทย์และ ได้มามันดีจริงนะ หลังไม่ติดพื้น นุ่ม นอนสบายขึ้น อันนี้ใช้ประมาณ 4-5 ทริปได้ แต่ว่าปัญหาที่เจอเนี่ย พอเราเริ่มใช้ไปนานๆเรามักจะเจอปัญหาตลอด ก็คือตอนแรกเนี่ยเราสูบลมไปเต็มเลยนะ แน่นเลยนะ แต่พอเรานอนตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเหมือนลมมันจะหายไปนิดนึงแล้วมันก็จะยวบลงมานิดนึงทำให้เวลาที่คนข้างๆพลิกตัวค่ะ อีกคนหนึ่งจะรู้สึก แล้วมันก็จะมีเสียงเอียดอาร์แทบจะทุกครั้งที่มีการพลิกตัว เราก็เลยไป search หาวิธีการที่ทำให้มันไม่มีเสียง เขาบอกว่าถ้าเอาผ้าปูเนี่ยมาปูรองพื้นก่อนน่ะ เสียงมันจะลดลงหรือมันจะหายไป ก็อ่ะเราก็ลองทำมันก็ยังมีเสียงอยู่ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ งั้นเราต้องหาที่นอนที่มันไม่มีเสียง แต่ว่ายังนุ่มสบายอยู่ไม่ปวดหลัง หลังไม่ติดพื้น ดูเรื่องมากเนอะ ก็ไปเจอเขาแนะนำ Bestway ดูในหลายรีวิวเขาบอกว่ามันไม่มีเสียง แล้วก็นุ่มนอนสบาย ไปเจอใน Facebook เพจซุ้มนาคคานิวาสแต่ปัญหาคือเราอะจะยังไม่อยากตัดสินใจซื้อ เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะ ซื้อมาลองแล้วมันใช้มันไม่ work เนาะเราก็เลยแบบลองถามเขาว่าเอ้ยเราขอลองดูก่อนได้ไหมให้เขาลองสูบลองลงไปนอนก่อนได้ไหมถ้ามันไม่มีเสียงถ้ามัน work จริงอะเราก็จะซื้อแล้วเขาก็ให้ลองด้วย เราก็ไปถึงหน้าร้านเลย แล้วที่ร้านเขาก็เปิดสูบกลางให้เราลองนอนเลยไม่มีเสียงว่ะ แล้วก็นุ่มนอนสบายด้วยสบายกว่า intex ด้วยก็เลยจัดมา รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น 5 ฟุตปั๊มดำ หนา 46 เซน ราคาประมาณ 3,500 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละ จัดมาเลยไปออกทริปที่ บอยแคมปิ้งแก่งกระจาน เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริงเลยว่าที่แคมปิ้งอ่ะมันเป็นยังไงแล้วมัน work ไม่ work ไปดูที่จริงกันเลยค่ะ ไปเลย
นี่นะคะ ปกติแพรมาแคมป์เนี่ยแพรก็จะ ใส่กระเป๋าเดินทางมาอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้จะมีแต่แบบที่นอนอย่างเดียวเลย ที่นอนอย่างเดียวก็เต็มแล้ว ไม่ต้องไว้อะไรละ ชเดน อันนี้คือเซตของผ้าปู ผ้าปู ปูรองพื้นก่อน แล้วค่อยตามด้วยที่นอน แล้วก็ตามด้วยที่นอน เสร็จแล้ว ผ้าปูที่นอน อันสุดท้าย เดี๋ยวเราจะไปปูกัน อันนี้คือถุงใส่ของเขานะคะ ยังไม่ได้แกะเลย นี่คือสดๆร้อนๆถุงพลาสติกยังอยู่เลย เขาก็จะมี ปลั๊กให้ เสียบปลั๊กเสร็จ นี่นะคะ นี่คือปลั๊ก นี่คือปลั๊ก เอาไปเสียบปลั๊กแล้ว แล้วก็ มันต้องหมุนจากด้านนี่แหละ ลมเข้า น่าจะเป็นอันนี้มั้ง เดี๋ยวลองดูสิ เอ้ย มาแล้วค่ะ หลบกันหลบกัน จับเวลา อยากจับเวลา หยุดก่อน ขอโทรศัพท์หน่อยจะจับเวลา อยากรู้ว่ากี่นาทีเต็ม นาฬิกาจับเวลา โอเค ไปนะคะทุกคน เราหมุนแล้วนะ เริ่ม นี่ค่ะ ดูพัฒนาการของเขา ช่วงที่รอเต็ม เราพาดูวิวก่อน นี่ไง คือแบบเปิดมาก็คือเจอแม่น้ำเลยอ่ะ หันมาดู เป็นไง มีความพองนะ มีความพอง ผ่านไปแล้ว 54 วินาที ถ้ามันเต็มน่ะ เสียงมันจะเปลี่ยนไป ตอนนี้เสียงยังเป็นแบบโมโนโทนอยู่ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นคนสูงปุ๊บก็คือเต็ม เดี๋ยวเราจะลองนอนให้ดูเลยว่า เสียงมันเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหรือเปล่า เป็นไงทุกคน นี่แพนนั่งพื้นนะ อย่างนี้จะได้สบายเลย นะ มีความสูงเด้อ เสียงไม่ดังเท่า intex นะ เสียงเป่าลมอะไม่ดังเท่า intex
ดัง
ดังเหรอ เสียงยังไม่เปลี่ยนเนาะ ช่วยฟังเสียงด้วย ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 นาที 22 วินาทีนะคะ
เปลี่ยนแล้ว
ฮะ
เปลี่ยนแล้ว
ยังไม่เปลี่ยนเลย
นี่คือปิดแล้ว
ใช่ เวลา 5 นาที 37 วินาที โอเค เดี๋ยวเราจะทดลองนอนกันนะคะ โอเคไหม หรือว่าลมโอเคไหม
สุดๆสุดๆ
เดี๋ยวจะดูให้นะคะว่ามีเสียงเอียดอาร์ตไหมนะ ลองพลิกดิ ลองพลิกดิ ไม่ได้ยินเสียงสักแอะเลยค่ะทุกคน
จบละค่ะ มหากาพย์การรีวิวที่นอนแคมปิ้งของแพรตั้งแต่เริ่มทริปจนถึงปัจจุบัน และคิดว่าน่าจะใช้ Bestway ไปอีกนานเลยจนกว่าจะมีอันอื่นที่เราคิดว่ามันจะมาแทนที่ของ Bestway ได้ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็โควิดเนอะไม่ได้ออกไปแคมป์ที่ไหน ถ้าโควิดหายเมื่อไหร่อ่ะ ลุยแน่นอน ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย